องทัพอังกฤษนะครับแล้วก็แทนที่จะสกีจัมป์เนี่ยยกตัวเหินขึ้นฟ้าแต่กลายเป็นว่าร่วงตกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหายไปจากสายตายังดีนะฮะที่นักบินเนี่ยดีดตัวออกมากางร่มลงไปลอยในทะเลด้านหน้าเรือนี่นะครับก็ทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเครื่องบินก็ใหม่และตกลงเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผ้าใบพลาสติกกันฝนที่เครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้เก็บออกอย่างเหมาะสมหรือเปล่าและที่สำคัญคลิปนี้หลุดมาได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะแต่เครื่องบินนี่ราคาสูงด้วยนะ
ใช่โอ้โหแล้วรุ่นใหม่อ่ะ
ใช่อะคุณผู้ชมคะท้ายช่วงนี้พามาอัปเดตอากาศกันหน่อยคือวันนี้หลายๆคนบอกว่าเหมือนเป็นลมหนาวจริงๆแล้วนะเพราะว่าที่กรุงเทพเมื่อเช้าก็แบบอากาศเย็นนะคะพาไปดูกันหน่อยว่าแต่ละพื้นที่วันนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูกันก่อนเลยนะคะวันนี้ภาคเหนือเนี่ยเห็นบอกว่าอากาศเย็นถึงหนาวแล้วอุณหภูมิยังจะลดลงได้อีกนะ
ใช่ฮะ
1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคเหนือวันนี้ค่ะอยู่ที่ 14 องศาส่วนยอดดอยนี่เป็นเลขตัวเดียวเหมือนเดิมต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสนะคะโซนภาคอีสานค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ 15 องศาเซลเซียสมีอากาศหนาวแล้วก็มีลมแรงอุณหภูมิยังลดลงได้อีก 2-3 องศายอดภูต่ำสุด 9 องศานะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสนะคะทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูโซนภาคใต้2ฝากฝั่งที่ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของฝนวันนี้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันภาคใต้นี่เจอฝน 70% ทั้งคู่เลยนะคะส่วนฝั่งอ่าวไทยอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ฝั่งอันดามันต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีอุณหภูมิลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียสวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาตอนเช้าอากาศเย็นและมีลมแรงค่ะ
นี่นะฮะยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเอาละฮะอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวเกี่ยวกับราคาน้ำมันล่าสุดเนี่ยตี 5ที่ผ่านมาสำหรับคนที่ใช้น้ำมันดีเซล